ททท.กาญจนบุรีชวนเที่ยวงานประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์งานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวมอญสังขละบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้ซึ่งปีนี้จัดงานยิ่งใหญ่อลังการสำหรับประวัติความเป็นมาของประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ของคนมอญบ้านวังกะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั้นว่ากันว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระเจ้าธรรมเจดีย์กษัตริย์มอญขึ้นครองราชย์ปกครองอาณาจักรมอญเมืองหงสาวดีพระองค์ทรงเห็นพระภิกษุสามเณรในเมืองมอญหงสาวดีมีความประพฤติย่อหย่อนต่อพระธรรมวินัยพระพุทธศาสนาในเมืองมอญเกิดมลทินด่างพร้อยมากมายจึงมีพระราชประสงค์จะสังคายนาพระพุทธศาสนาในเมืองมอญเสียใหม่เพื่อชำระหมู่พระภิกษุสงฆ์ให้มีความบริสุทธิ์พระองค์จึงมีพระราชโองการรับสั่งให้พระภิกษุสามเณรในเมืองมอญลาสิกขาเสียทั้งหมดและทรงส่งปักขาวถือศีลแปดคนคณะหนึ่งซึ่งก็คืออดีตพระเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกทรงความรู้ตั้งมั่นในศีลที่พระองค์มีคำสั่งให้ลาสิกขามาถือศีลแปดเป็นปะขาวนั่นเองให้ออกเดินทางไปยังประเทศศรีลังกาเพื่อให้ไปถือการอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาใหม่ จากคณะสงฆ์ในประเทศศรีลังกาเสร็จแล้วให้เดินทางกลับมาเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์บวชให้แก่คนมอญในเมืองมอญเสียใหม่คณะของปากขาวนี้เมื่อเดินทางถึงประเทศศรีลังกาจึงได้รับการอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยตามพระประสงค์ของพระเจ้าธรรมเจดีย์หลังจากนั้นจึงได้เดินทางกลับเมืองหงสาวดีโดยเรือสำเภาในระหว่างทางที่เดินทางกลับนั้นเรือสำเภาหนึ่งในจำนวนสองลำโดนพายุที่รุนแรงพัดจนหลงทิศไปจึงมีเพียงเรือสำเนาลำเดียวเท่านั้นที่เดินทางมาถึงเมืองหงสาวดีโดยปลอดภัยเมื่อทราบถึงพระกันของพระเจ้าธรรมเจดีย์พระองค์จึงรับสั่งให้ทำเรือจำลองขึ้นมาข้างในบรรจุด้วยของเซ่นไหว้บูชาเหล่าเทวดาทุกหมู่เหล่าด้วยเครื่องเซ่นไหว้นั้นให้เหล่าเทวดาทั้งหลายที่ดูแลพื้นดินก็ดีที่ดูแลพื้นน้ำก็ดีที่ดูแลพื้นอากาศก็ดีได้มาช่วยปัดเป่าให้เรือสำเภาที่หลงทิศไปนั้นได้เดินทางกลับมายังกรุงหงสาวดีโดยปลอดภัยหลังจากที่พระองค์ทรงทำพิธีสะเดาะเคราะห์แล้วไม่กี่วันเรือที่หลงทิศนั้นก็เดินทางกลับมาถึงเมืองหงสาวดีโดยปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นชาวมอญจึงถือเอาเหตุการณ์นี้ทำพิธีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ในช่วงกลางเดือนสิบของทุกๆปีสืบต่อกันมาตราบจนปัจจุบันนี้สำหรับประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ชาวไทยรามัญอำเภอสังขละบุรีจัดขึ้นเป็นเวลาสามวันในช่วงวันขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำและแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบของทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบูชาเทวดาที่อยู่ในน้ำในป่าและบนบกอีกทั้งเพื่อสืบสานประเพณีดั้งเดิมของกลุ่มชนตลอดทั้งเป็นการเผยแพร่ประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ให้แก่ชุมชนประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้กิจกรรมในงานได้แก่การเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทั้งสามวันโดยจะมีการเตรียมงานดังนี้ก่อนถึงวันพิธีชาวบ้านจะรวมกันเตรียมทำธงร่มและจัดเครื่องบูชาเรือต่างๆเพื่อถวายวัดโดยมีการแบ่งงานให้หัวหน้าคุ้มต่างๆในหมู่บ้านรับไปให้ลูกบ้านช่วยกันทำแล้วนำมาส่งที่วัด ผู้ชายส่วนหนึ่งจะมารวมกันที่วัดวังวิเวการาม เพื่อสร้างเรือจากไม้ไผ่ประดับตกแต่งด้วยกระดาษหลากสี ในยามหัวค่ำจนถึงเช้ามืดของวันขึ้นสิบห้าค่ำชาวบ้านจะทยอยพากันนำธงหลากสีตุงร่มกระดาษมาประดับตกแต่งเรือ และบริเวณประรำพิธีอย่างเนืองแน่น พร้อมนำเครื่องเซ่นไหว้เช่นกล้วย อ้อย ขนมข้าวสุกดอกไม้ ไปวางไว้ในลำเรือ ก่อนจะจุดเทียนอธิษฐานให้สิ่งไม่ดีและเคราะห์ร้ายต่างๆไปให้พ้นจากชีวิตตน และรับฟังบทสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ และบทสวดสะเดาะเคราะห์จากพระภิกษุสงฆ์เมื่อถึงเช้าวันแรมหนึ่งค่ำชาวบ้านก็มารวมตัวกันเป็นขบวนแห่ มีปล่อยโคมลอยเล็กใหญ่ที่ช่วยกันทำขึ้นมา ประกอบการร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน จากนั้นชาวบ้านทั้งหมดจะช่วยกันลากเรือไปปล่อยกลางน้ำบริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำสามสายได้แก่ ซองกะเลีย รันตี และบีคลี่ ที่เรียกกันว่าสามศพหรือสามประสบนั่นเอง สำหรับในปีนี้ประเพณีลอยสะเดาะเคราะห์มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกททท.กาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี และคณะกรรมการวัดวังวิเวการาม จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวประชาชนผู้สนใจ ร่วมงานประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ของชาวมอญบ้านวังกะ ณ บริเวณลานหน้าเจดีย์พุทธคยา วัดวังวิเวการาม บ้านวังกะ หมู่ที่สอง ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี